You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. นะคะขอให้พี่อิงมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองขึ้นไปเยอะๆกว่าเดิมนะคะ จะได้กลับมาดูแลน้องบ้านราชาวหญิงตลอดไปนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เด็กๆพร้อมนะคะข้าวทุกจานหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่าเด็กๆทานให้อิ่มนะคะใครอยากจะเติมมีด้านหน้านะคะ มีนาเอ่อโอวัลตินร้อนเติมด้านหน้านะคะ